อ้าว
แล้วอันไปนอน
มามัม มามัม มามัมเร็ว มามัม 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 แน่ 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 กิ๋นนัก กิ๋นนัก โอ้ คนสวยแล้วครับ และคนสวย
มันเคยไปผ่ออย่างรัตนากับไอ้วุฒิ ไอ้หยังก็
คนสวย
มันหันแล้วกะ ไอ้ยุทธมันตะ โห น้องขี้ เอาด่าเลย ด่าเลย เอ้ย อย่างรัตนาแล้วว่า ไอ้เย็ด
อึแล้ว อึแล้ว
น่ะ โดนด่าแล้ว โดนด่าแล้ว ไอ้ยุทธตี้เป๋นรัฐบาลแหน่
คนสวยอึแล้ว
หัวมึงเนี่ย ขอตัดต่อจะได้กระบอกงูนะ ต่อไอ้ยุทธกับอีรัตนา
นี่สูงมันจะนักนะเนาะ มันยาว มันยืดออก
หัวโป้งช่วงแข้งมันยาว
ยาวเนาะ
โอ้ บ่ได้ว่า เจ้าฟ้า
แหม
เขาขี้เปิ้นหัน
ปล่อยมันให้เบ่งก่อน
นี่มันหันก็เขาขี้โพน่ะ อีน้อยขี้เหลว แต่อีน้อย
กิ๋นก้ำซีออนหมดแล้วเหรอ
ก็คือน้ำเอา น้ำเอา
ขี้เขา
น้อง อึ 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 อึเข้า อึเข้าเร็ว น้องอึเร็ว มา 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 มาเร็ว มา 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 มา
อันนี้ไม่เกลียดเหมือนเลย
เฮ้ย ก็ลืมนะ ฟองอันนี้กับสันนะ เอ๊ะ มากิ๋นนมนั่น หืม
น่ะ น่ะ นี่ข้าขี้แหมแล้ว
เอ๊ะ บ่กิ๋นนม คนสวยบ่กิ๋นนม
เบ่ง เบ่ง
หันนอกกิ๋นนมก่อนเยอะ นี่
ขี้
คนสวยบ่กิ๋นนม
หน้าเสย
มือต้องใส่มันน่ะ
ขี้อะ
นั่งอึก่อนเร็ว กิ๋นนมก่อน เบ่งก็
ขี้
ดู ดูพี่
ขี้
ก็เสียดอก
โอ้โห ดู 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 ดู
คนบีขี้
อ่ะ ไปเสียก่อน ดู กิ๋นเอา กิ๋นเอา ดูเขาเย้ยดู ดู เย้ยเติมตันแล้ว นี่มันยืดมันได้เย้ยมันน่ะ ไอ้ไปกิ๋นดิ กิ๋นดิ กิ๋นดิ กิ๋นแอมไปดิ
เขาบอกเป๋นปากซ่วม
นอนคนเดียว
ปี้กิ๋นแอมไม่ดี
เข้าปากมันนี่หว่า นี่ ผ้า ผ้าเนี่ย ว่าจะดู กำไหมนะ
ออกเลย
มากำเนี่ย
แต่คือมันหลับอย่างก็ขำกอด กอดนมไว้อะ
กอดเปิงอะ
ฮะ ฮะ
ปี้กิ๋นเลยปี้ มามัมดู
กำเนี่ย สู้ปากนี่เนาะ กำไว้
มามัมเร็ว
ไม่ขี้อะ
แต่มันขำอยู่นี่ ไปนอนขี้ไป
ให้มันนอนก่อน ให้มันนอนก่อน
เปี้ยนะเนี่ย ขี้มึงแฝดกะน้อย เนี่ย ฮะ ขี้แฝดกะ
มันตึงอย่างนั้นน่ะ เฮียอีแม่กะ เฮียมันนั่น
เฮียหยังขี้มันน่ะ
บิดหน้าเลย บิดหัวเลย บิดหัวเลย
ตายแล้ว ตายแล้วไอ้น้อย เอ้ย
โอ้ย เหม็นขี้ นี่กะขี้ นั่นกะขี้
มาเย็น มาเย็นกิ๋นนมมา คนสวยกิ๋นนมเร็ว คนสวยกิ๋นนมเร็ว เอ๊ะ มาพี่ เอ๊ะ เอ๊ะ
ไอ้ขี้เหม็น
เอ๊ะ เอ๊ะ แหม 5 นาที แหม 5 นาที ทานกัน มันครบ 10 นาทีก็โอเคนะ เอานมไหม เอานมมากิ๋น
เอานี่ กำ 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 เอา กำ กำมาคนเดียว กำ เอา
ฮะ ตุ๊ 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 ไปกิ๋นนมครับ มัมมัมครับ มัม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  กิ๋นเยอะๆ
ปูดออกมา
บ่เอาเลย
ปูดขวากอะ เอ้ย เอ้ย ก็ แข่งปิ้นไปเลย เอ้ย เอ้ย
กิ๋นนมเยอะๆ ไอ้อ้วน อ้วนกิ๋นนมเยอะๆ อ้วน
จะหื้อเขาอุ้มจะได้กับตัวเอง
อ้วนกิ๋นนมเยอะ อ้วน ผ่อหน้ามันดู ดู ผ่อหน้ามันดู เฮ้ย นี่ 5 โลเกิ่งน่าจะได้ยินเนาะ 5 โล 3 5 โล 4 เนาะ
พิงเสี้ยชาวบ้านเนี่ยจ้ะ แต่
เสื้อมันน้อย ไปซื้อมันเลยกัน ของน้อยอะ ว้า ปุ้น เขาเย่ปุ้นก็เย่กิ๋นนมเย่ก็ปุ้น ปุ้นก็ เอานมกิ๋นข้าว เอานมกิ๋นข้าว เออ อันนี้มันกิ๋นได้หมดอะ บ่ต้องกั๋ว จะนั่ง จะนอน จะลุก จะต่าว มันกิ๋นได้หมดอะ นมอะ เอากิ๋นเนาะ โอ้ มัมมัมเนาะ ชุดรอฮะ ชุดรอกิ๋นนมเด้อ ปุ้น เขาเย่ เขาเย่ปุ้นก็ เย่นอนปุ้นก็ เย่กิ๋นนมก็ปุ้น เอาละ เย่หมดละเด้อ นมมาแข่งกั๋นเด้อ ลูก กระจาย กระจาย เอาละ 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 เย่น้อยไอ้ปีเนาะ ดู กระจาย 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 ดู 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 ก๋านเย่ละ ปุ้น ปุ้น ปุ้นก็ เย่เดี๋ยวน้อย เดี๋ยวนะ นมมา ปุ้น ปุ้น โอ้ เย่กิ๋นเอา กิ๋นเอา ปุ้น นี่ เย่กระดกเอา กระดกเอา ปุ้น มันก็ นมอะ ทานเยอะๆ ทานเยอะๆ โตเร็วๆ ปุ้น หันก็ ปุ้น พอพี่ ปุ้น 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 ก็ปุ้น เย่จะหมดแล้วนะ อย่ากิ๋น ปี้อย่ากิ๋นเด้อ ก้านเย่นะ อย่ากิ๋น เย่จะหมดละ ขอปี้เนาะ นู่ เอาละ เอาละ ลุก กระจาย กระจาย เอา แข้งขามันยังเห็นไหม นั่นไหมเนี่ย เห็นบ่ พอดอก ดู เป๋นป้อง เป๋นป้อง ไอ้ อุ้ย เป๋นหมู เขาฆ่าคนแรกแล้วเนาะ นะ ถ้าเป๋นหมูนะ เขาก็ปั๊มแล้วนะ เขาแข่งเอาน่องกันเหรอ ไอ้หมู ไอ้หมู เอาแล้ว เย่เหลือน้อยแล้วเด้อ เย่เหลือน้อยแล้วเด้อ เอาละ ปี้ก้านเย่เด้อ เย่ เย่ เนี่ย เย่ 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 เอาละ เอาละ ใผจะหมดก่อนมา เอา เอา ก้านเย่ละคิง เอา เอาแล้ว ก้านเย่แล้วเด้อ โอ้โหแข้งขาวอย่างนี้เนาะ
ขี้ปบกินน้อย
เอาเย่ซ้ำห้ากับป่ะนะปัดตะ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 
ๆ จ้อยโหลอะ
เย่มันยืนนะแม่ยืนนักก่อนเออ เนาะ เย่สูงอะนะ ยืนไม่เยอะนะ
พอส่งพวกน้องมันน่ะ สั้นนะไอ้นี่ไม่ให้อย่าตำเอาไปห้อยบ้ากันนี่เห็นไหม
<laughs> ฮะ
เอาไปห้อยบ้า
อย่าเอาห้อยบ้าอะพี่ห้อยก่อ คุณเฮาเย่กัน
ชื่อบัวเปก
อะกินเยอะไปกินเยอะ ทานเยอะๆทานเยอะทานเยอะ เอาเลยพี่ เยอะอีกหน่อยเดียวเด้อกระจายกระจายกระจาย รู้แล้ว นี่กี่จางกำต้องเยี่ยมก่อนเยี่ยมเริ่มจางกำ
ไปกำอย่างหัวปุ่นมันที่หาแกกับหัวมึงอะ
<laughs>
ไปตุ้มหัวอยู่หั่นเนี่ย
นะ
นี่จะว่าตุ้มฮะ
เห็นหน้าก่อนเยอะ เดี๋ยวเยอะก่อน โอ้ เดี๋ยวเขาขอเยอะกัน อืม เยอะอีกหน่อยเดียวโอ้
ถ้าขายาวขาสั้นกันนุชื่อผืนก็บ่กี่บาทเนี่ย